สาระรู้เท่าทันก่อนภัยจะมาถึงตัว วันนี้เสนอตอน ภัยใบเสร็จรับเงิน
ภัยใบเสร็จรับเงิน ภารกิจขายของแต่ไม่ให้ใบเสร็จรับเงิน โดยอ้างเหตุผลต่างๆ นานา หรือสุ่มกล่าวหาผู้ซื้อว่าขโมยสินค้า ขอค้นตัวและเรียกค่าปรับ 10 เท่า ถ้าไม่มีใบเสร็จยืนยัน กลุ่มเป้าหมาย ลูกค้าที่ซื้อสินค้าแล้วไม่ขอใบเสร็จรับเงิน หรือทิ้งใบเสร็จรับเงินทันทีที่ซื้อสินค้า วิธีรับมือ เก็บใบเสร็จรับเงินไว้ยืนยันทุกครั้งเมื่อซื้อสินค้า และถ้าสงสัยว่าพนักงานจะร่วมมือเป็นขบวนการ ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อตรวจสอบ
ร่วมส่งเสริมให้สตรีรู้เท่าทัน และระมัดระวังก่อนภัยจะมาถึงตัว โดยรายการบ้านแสนรัก สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น